เครื่องทำน้ำอุ่นที่เราจะมาแนะนำในคลิปวิดีโอนี้จากแบรนด์ Hitachi รุ่น HES-38GS รุ่นนี้มาพร้อมกำลังไฟ 3,800 วัตต์ รุ่นนี้จะมีให้เลือก 2 สีนะครับ สีแรกจะเป็นสีเงิน matte metallic และสีขาว matte metallic ครับ ในส่วนของดีไซน์จะดูลงตัวมากๆ ก็สำหรับใครที่ต้องการความ match กับห้องน้ำรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ ในส่วนของขนาดตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมความสูงที่ 38 เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ 19.35 เซนติเมตร ความลึก 9.55 เซนติเมตร รุ่นนี้มาพร้อมที่ปรับอุณหภูมิน้ำเป็นแบบปรับหมุนนะครับ ใช้งานง่าย พร้อมไฟแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่องด้านหน้านะครับ หัวฝักบัวปรับสายน้ำได้ 5 รูปแบบนะครับ สามารถปรับได้ตามการใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของหัวและสายฝักบัว มีการช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ในส่วนของระบบการทำงานและความปลอดภัยนะครับ ภายในรุ่นนี้จะมาพร้อมแท้งทำความร้อนทองแดง ให้ความทนทานไม่รั่วซึม และที่สำคัญเก็บความร้อนได้ดีด้วยนะครับ มาพร้อมตัวทำความร้อนฮีตเตอร์อินโคลอยสามารถทนการกัดกร่อนได้ดี และยังทนต่อความร้อนสูง ตัวเครื่องป้องกันฝุ่นละออง และน้ำเข้าเครื่องที่จะก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ได้ตามมาตรฐาน IP25 มีเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ และตัดการทำงานอัตโนมัติในกรณีที่แท้งทำความร้อนมีอุณหภูมิร้อนสูงถึง 55 องศาเซลเซียส มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ELCB ตามมาตรฐานสากล ในกรณีที่เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วหรือลัดวงจร ระบบจะตัดการทำงานภายใน 0.1 วินาที ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ ในส่วนของการรับประกันสินค้า รับประกันตัวเครื่อง 1 ปี รับประกันชุดทำความร้อน 5 ปีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเครื่องทำน้ำอุ่นฮิตาชิสำหรับใครที่สนใจทาง Sahaphat TV เรามีสาขาครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เราพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านครับ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า คิดถึง Sahaphat TV สวัสดีครับ